ภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกไว้เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2556 เวลา 12:10 น.แสดงพฤติกรรมของคนร้ายขณะลงมือก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ในโรงจอดรถภายในหมู่บ้านตวันนาวิลคลอง 8 ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีทำให้ชาวบ้านหลายคนเอื่อมระอากับโจรแสบรายนี้เพราะที่ผ่านมามีรถจักรยานยนต์ของคนในหมู่บ้านหายไป 3-4 รายแล้ว
คุณผู้ชมครับเวลาคนในหมู่บ้านออกไปทำงานก็จะนำรถจักรยานและรถจักรยานยนต์มาจอดไว้ที่โรงจอดรถบริเวณทางเข้าหมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการนำโซ่นั้นมาล็อกล้อไว้เพื่อป้องกันรถหายแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนร้ายนั้นจะกล้าลงมือก่อเหตุขโมยรถที่อยู่โรงจอดรถแห่งนี้ไปได้อย่างหน้าตาเฉยขณะเดียวกันมีกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณทางแยกซึ่งเป็นทางแยกเข้าหมู่บ้านก็สามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนครับ
ก็คือแน่นปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะมีห่วงประกบอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาเนี่ยล็อก
ครับก็คือจะมีห่วงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แค่เนี้ย ห่วงอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อห่วงอีกอันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะล็อก จอดมาเป็นหลายเดือนแล้วนะ
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ไม่เคย
ก็มอไซค์ยังไม่เคย
แล้วจริงๆมันก็ไม่น่าจะหายเพราะมันเป็นรถบ๊อบที่มันเก่าอ่ะ
มันเอาไปไม่ได้มันอยู่แถว
แล้ว
15 ปี
นี้แหละ
มันวิ่งไปไกลไม่ได้เพราะเครื่องมันร้อนไง
แล้วไม่มีไม่เคยหายเลย มอเตอร์ไซค์กัน15 ปีไม่เคย
มันก็วิ่งแถว
อยู่แถวนี้แหละ
หายเลยไม่
ซอย
มันอยู่แถวนี้แหละ
เคยหายเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะสังเกตได้ว่าคนร้ายมีทั้งหมด 3 คน โดยขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมามุ่งตรงไปที่โรงจอดรถในช่วงเวลา 11:27 น.เพื่อไปตัดโซ่ที่ล็อกล้อไว้ก่อนจะขับออกไปในช่วงเวลา 11:38 น.และย้อนกลับมาอีกครั้ง 12:07 น.เพื่อมาเอารถจักรยานยนต์เป้าหมายซึ่งคนร้ายได้ช่วยกันพยุงออกจากโรงจอดรถไปทางด้านหน้าหมู่บ้านอย่างใจเย็น
กลุ่มนี้น่าจะเป็นคนร้ายแน่ๆเพราะว่าการที่คนมาเอา รถจักรยานยนต์ตรงนี้ก็คือเข้าแป๊บเดียวแล้วก็ไขกุญแจแล้วเอาแล้วก็ไปเลยแต่3คนนี้มาอยู่ถึงเวลา11 นาทีก็น่าจะเป็นคนร้ายแล้ว
ครับ
นะคะเข้ามาอยู่ประมาณเที่ยง9 นาที
ครับ
เที่ยง9 นาทีรถคันแรกที่ออกไปเป็นรถของเขาเองที่ขับมาคนขับขับไปคนหนึ่ง แล้วก็ สักพักหนึ่งห่างกันสักประมาณ2 นาทีก็จะ รถที่เขาขโมยอ่ะเป็นรถป๊อปเนี่ยเขาจะเข็นลงจากตรงโน้นอ่ะ
ครับ
ลงจากตรงโน้นแล้วก็ขับออกไป
ทุกครั้งที่ชาวบ้านนำรถมาจอดบริเวณนี้ก็เกรงว่ารถของตนเองจะหายจึงได้รวบรวมเงินส่วนหนึ่งของคนในหมู่บ้านหลังคาเรือนละ 1,000 บาทติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบรวมถึงจุดสำคัญที่น่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กและเยาวชนรวมทั้งหมด 8 จุดเป็นเงินเกือบ 100,000 บาทแต่ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ชาวบ้านหวาดระแวงก็เกิดขึ้นจริงๆนับว่าโชคดีที่กล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นเด็กเยาวชนในละแวกใกล้เคียง
ขโมยมันไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวมันต้องมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเอง ไม่นั้นมันจะมาอีกพี่ก็ เชิญชวนชาวบ้านในหมู่บ้านตะวันนาวิลเนี่ยว่าเราช่วยกันบริจาคเนี่ยเพื่อให้มีรปภ.ให้ได้ติดกล้องวงจรปิด
รถไปมามันไปมาเยอะเนี่ยมันมีตั้งสี่ทิศใช่ไหมถ้าเรามีตั้งกล้องวงจรปิดหลายตัวยิ่งมีประโยชน์มากๆครับ
ไม่แน่ใจนะว่าจะได้รถคืนหรือเปล่าแต่ขอให้จับคนร้ายให้ได้อะมันต้องมีบทลงโทษแหละไม่งั้นมันก็จะทำกับคนอื่นเงี้ยแล้วเราก็ถ้าเกิดเราจะมาจอดอีกเราก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.ธัญบุรีเพื่อช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายและไม่ให้ไปก่อเหตุซ้ำซ้อนอีกขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งสืบสวนหาเบาะแสคนร้ายพร้อมจัดชุดสายตรวจลงพื้นที่สอดส่องความปลอดภัยเพิ่มเติม
ถ้าเขาเกิดอย่างเงี้ยเราต้องวิเคราะห์แล้วเขาเดือดร้อนเราต้องให้ตำรวจก็คือทางงานป้องกันปราบปรามเนี่ยคือการป้องกันก่อน เข้าไป ดูซิ มีควรจะติดตู้แดงอย่างไรรปภ.เป็นอย่างไรบ้างส่วนสืบสวนก็ไปดูซิว่าบ้านที่หายเนี่ย อะไรหายของทรัพย์สิน ที่แจ้งบอกรถจักรยานยนต์หายก็ได้ติดตามตัวคนร้ายต่อไปว่า บุคคลใดที่มาลักมาทำการโจรกรรมหรือเป็นขโมย
เนี่ยม.2 ม.
โอเคฮะเดี๋ยวไล่
3 นี่เห็นไหมลุงเห็นไหมมันมา3คนแล้วเด็กคนเล็กจะเป็นคนขับด้วยนะ
นี่ คนเล็กคนนี้ออกเลยใช่ไหม
เนี่ยออกมา เนี่ย
สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ วัชรา ตาคำ รายงาน